สวัสดีครับน้องๆครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพี่ได้เปิดหัวข้อไว้ว่าพี่อยากจะชวนน้องๆเนี่ยมาคิดประเด็นในหัวข้อว่าทำไมเราต้องไปฝึกงานที่ต่างประเทศนะครับ วันนี้พี่ก็เลยนำ2หัวข้อนะครับ2ประเด็นด้วยกันนะครับ อยากจะชวนคิดกับน้องๆไปพร้อมๆกัน ประเด็นแรกคือในส่วนของ รายได้นะครับ พี่เชื่อว่าหลายคนที่ ต้องการไปทำงานต่างประเทศเนี่ยก็เป้าหมายหลักก็คือในเรื่องของรายได้เป็นหลัก หวังที่อยากจะมีรายได้ที่มากกว่าปัจจุบันที่เราได้อยู่ นะครับ ในหัวข้อของรายได้เนี่ยพี่ก็อยากจะชวนน้องๆเนี่ยคิดไปพร้อมๆกันกับพี่นะครับ ถึง3ข้อด้วยกันนะครับ ข้อแรกเนี่ยก็คือรายได้ปัจจุบันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ รายได้ของเราอยู่ที่ 10,000 บาทต่อเดือน 1 ปีเราก็จะได้เท่ากับ 120,000 บาทใช่ไหมครับ โดยปกติแล้วเนี่ยการไปทำงานต่างประเทศนะครับ ก็จะมีระยะเวลา 3 ปีนะครับ หากเราเอารายได้ของเราเนี่ย มาคิด 3 ปี เราก็จะอยู่ที่ประมาณ 360,000 บาทใช่ไหมครับ 360,000 บาท นะครับ แต่รายได้ของเรา 10,000 บาทเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเงินเก็บทั้งหมดเลยสินะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะเก็บ1/3ใช่ไหมครับ พูดง่ายๆก็คือ 10,000 บาทที่เราได้เนี่ยเราก็จะใช้ประมาณ 6,000 บาท หรือ 7,000 บาท เราอาจจะเก็บได้มากสุดก็ประมาณ 3-4,000 บาท ถ้าหากเราเก็บได้เดือนละ 4,000 บาท ปีหนึ่งเราเก็บได้เท่าไหร่ครับ 48,000 บาท ใช่ไหม 48,000 บาทนะครับ 3 ปีเนี่ยเราได้ประมาณ 120,000 กว่าบาทเอง ยังไม่ถึง 150,000 บาท นะครับ ทีนี้เรามาดูว่ารายได้ที่เราคาดหวังในการไปทำงานที่ต่างประเทศนะครับคำนวณ 3 ปีเหมือนกันนะครับ แน่นอนนะครับในการไปทำงานต่างประเทศเนี่ยรายได้ก็เพิ่มมากขึ้น กว่าประเทศไทยประมาณ 3-4 เท่า ก็จะอยู่ที่ประมาณ 40,000 บาทนะครับ 3-40,000 บาท ทีนี้หากเราเอารายได้ 3-40,000 บาทมาคำนวณ 3 ปีเราก็จะได้ ปีละ เท่าไหร่เนี่ย 400,000 1 ล้าน 1 ล้าน ประมาณเท่าไหร่ 1,200,000 กว่าบาท คิดง่ายๆก็คือ ปีละ 480,000 บาทนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ รายได้ประมาณ 40,000 บาทเนี่ยก็ไม่ใช่จะเป็นเงินเก็บทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะต้องมีค่าที่พักค่าน้ำค่าไฟเหมือนกันนะครับ เหมือนที่เราอยู่ประเทศไทยนะครับ พี่เอาค่าเฉลี่ยของนักเรียนที่พี่ส่งไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่น ก็จะเก็บได้ยังต่ำเลยนะครับ ประมาณ 20,000 บาท ก็เราคำนวณเดือนละ 20,000 บาท เป็นระยะเวลา 3 ปี ก็เท่ากับว่า ปีละ 300,000 ปีละ 240,000 3 ปีก็ประมาณ 600,000 เกือบ 700,000 บาท ใช่ไหมครับ 3 ปีเนี่ยเรามีเงินเก็บ 700,000 บาท ถ้าเราเก็บเดือนละ 20,000 บาทนะ กลับกัน ใน การทำงานประเทศไทยเก็บเดือนละ 4,000 3 ปีเรา เก็บได้ประมาณ 120,000 บาท โดยประมาณนะครับ ก็ใช้ระยะเวลาหัวข้อที่3เนี่ยก็อยากให้น้องๆมาคำนวณในส่วนของระยะเวลาพี่ก็เลย ที่ตั้งหัวข้อว่าระยะเวลาตรงนี้แหละ นะครับ3 ปีเท่ากันนะครับต่างกันตรงที่ว่า จุดที่เราอยู่นะครับมันไม่ใช่ประเทศไทยเป็นต่างประเทศแค่นั้นแต่ระยะเวลาเนี่ยเท่ากัน แต่รายได้ไม่เท่ากัน ก็อยากให้น้องๆพิจารณาในหัวข้อนี้ด้วยนะครับ ทีนี้ในหัวข้อที่2ประเด็นที่2นะครับก็คือ ประสบการณ์กับการต่อยอด พอดีพี่ทำงานตรงนี้นะครับในการส่งนักเรียนเนี่ยไปฝึกงานต่างประเทศเนี่ย เป็นระยะเวลาเกือบ5 ปีแล้วนะก็มีประสบการณ์นะครับจากน้องๆที่ ไปทำงานต่างประเทศกลับมาแล้วอยากจะไปทำงานต่างประเทศต่อนะครับยกตัวอย่างนะครับไปไต้หวันมาหรือว่าไปเกาหลีมาแล้วก็กลับมา หาพี่นะครับเพื่อที่จะไปทำงานต่อที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับพี่ก็ได้แนวคิดต่างๆจากน้องเขานะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับน้องๆที่ยังไม่เคยไปต่างประเทศพี่ก็ได้มีโอกาสประชาสัมพันธ์โครงการแล้วก็ได้พูดคุยนะครับว่า วัตถุประสงค์ในการไปของน้องๆแต่ละคนเนี่ยไปเพื่ออะไรนะครับ ก็โดยส่วนใหญ่น้องๆหลายคนนะครับที่จากประสบการณ์ที่พี่ได้คุยกับน้องๆเนี่ยก็จะไม่ค่อยคิดถึงในหัวข้อนี้นะครับความจริงหัวข้อนี้สำคัญมากนะครับ ประสบการณ์กับการต่อยอดนะครับหัวข้อนี้พี่ก็มี3ข้อด้วยกันนะครับ ข้อที่1ก็คือเราไปทำอะไรที่ต่างประเทศพูดง่ายๆก็คือเราไปทำงานเกี่ยวกับอะไร ไปทำงานเกษตรอุตสาหกรรม ก่อสร้างนะครับหรือเกี่ยวกับ งานอาหารทะเลแปรรูปก็ว่าไปนะครับเราไปทำงานเกี่ยวกับอะไรนะครับ แล้วก็ข้อที่2เนี่ยเราได้เรียนรู้อะไร จากงานที่เราไปทำ นะครับยกตัวอย่างนะครับ อย่างพี่ไปงานช่างยนต์นะครับไปทำงานเกี่ยวกับรถยนต์มา3 ปีนะครับ แล้วประสบการณ์ในการทำงานที่ต่างประเทศ3 ปีเกี่ยวกับรถยนต์เนี่ยพี่ได้เรียนรู้อะไรนะครับอาจจะเป็นเทคนิคการซ่อมรถหรือว่าเทคนิคใหม่ๆการทำสีรถนะครับ ยกตัวอย่างเป็นต้นนะครับ แล้วมาดูข้อที่3กันว่า เราสามารถมาต่อยอดในประเทศไทยได้ไหมนะครับงานที่เราทำอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ย มีตัวรองรับงาน ในฝั่งประเทศไทยไหมหลังจากที่เรากลับมาที่ประเทศไทย นะครับ ตัวนี้ต่างหากนะครับหลังจากที่เราฝึกงานจบ3 ปีนะครับเราถึงจะกลับมาต่อยอดได้แล้วตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่สร้างรายได้ พี่เชื่อว่าหลายคนเนี่ยที่ไปต่างประเทศเนี่ยแน่นอนนะครับ นอกจากเรื่องรายได้แล้วเนี่ยก็ ไม่อยากทำงานที่ต่างประเทศไปตลอดชั่วชีวิตของเรานะครับ บางคนเนี่ยอยากจะไปแค่ระยะสั้นๆนะครับ 3-4 ปีนะครับ แล้วกลับมาสร้างอนาคตหรือว่าสร้างธุรกิจ เป็นของตัวเองที่ประเทศไทยที่บ้านเกิดของตัวเองนะครับ แต่แน่นอนก็มีน้องหลายคนนะครับที่อยากจะอยู่ นานๆเลยนะครับ ด้วยความชอบในต่างประเทศอะไรเงี้ยนะครับ อันนั้นก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ก็มีน้องบางคนเนี่ยที่ อยากจะกลับมาสร้างเนื้อสร้างตัวที่ประเทศไทย นะครับ เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยอยากจะให้น้องๆเนี่ยพิจารณา 2 ข้อนี้ด้วยกันนะครับในเรื่องของรายได้นะครับ แล้วก็สำคัญที่สุดนะครับ นอกจากรายได้แล้วเนี่ยเราสามารถกลับมาต่อยอดจากประสบการณ์ที่เราเรียนรู้มาได้อย่างไรนะครับ หลังจากที่เราไปฝึกงานกลับมาจากต่างประเทศ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับน้องๆที่อยากจะไปทำงานต่างประเทศเนี่ยก็อยากให้ลอง คิดนะครับ แล้วก็พิจารณาดูว่า 2 หัวข้อที่พี่นำเสนอให้น้องๆชวนคิดด้วยกันเนี่ยมันตรงไหมนะครับ ก็ อยากให้พี่มาพูดคุยนะครับ หัวข้อไหนก็คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากต่างประเทศนะครับ โดยเฉพาะข้อมูลจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ข้อมูลในการฝึกงานหรือว่าในการไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่น จะอัพข้อมูลเหล่านี้ลงในเพจของพี่เรื่อยๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ